วิธีต่อสายหน้าตู้นะครับ หัวเชื่อมเนี่ย ตัวนี้นะครับเข้าลบนะ เข้าสลักขั้วลบเลย เข้าขั้วลบ แล้วเดี๋ยวสายกาวต่อเข้าบวกนะครับ ช่องนี้เป็นสายสวิตช์ปืนนะครับ สายสวิตช์ปืนแล้วก็สายแก๊ส ถ้าเราอยากจะเชื่อมเลสนะครับ อันดับแรกมาให้เราเลือกไฟก่อน ไฟเนี่ยต้องเป็น DC นะครับ DC แล้วโหมดตรงเนี้ยก็เป็นโหมด HF นะครับ High Frequency นะ เลือกตัวนี้ตัวเดียวนะ แล้วก็ เดี๋ยวเราจะมาปรับไอตัวกราฟตัวนี้ ที่แรกเนี่ย เราต้องเลือกก่อนนะครับว่าเป็น 2T หรือ 4T เราส่วนใหญ่เราจะใช้ 2T นะครับ 2T ก็คือกดแล้วปล่อยนะครับ กดยิงปุ๊บปล่อยมันก็หยุดนะ ถ้า 4T กดปล่อยปุ๊บมันจะยิงยาวเลย แล้วกดปล่อยอีกทีนึงถึงจะหยุดนะครับเป็น 2T นะ เอาตามนี้นะครับ ส่วนตัวที่เป็นเพาหรือไม่เพาเนี่ยมันอยู่ตรงนี้นะเนี่ย ตัวเพาเนี่ยมันจะเป็น ยึกๆอย่างนี้นะครับ วิธีใช้ก็คือกดค้าง แต่ว่าเรายังไม่ใช้นะ เรากด โอเค เดี๋ยวเรามาตั้งค่าไอ้พวกกราฟพวกนี้นะครับ โอเค กด1ทีมันจะกระพริบนะครับ เนี่ยมันจะไล่กระพริบไปเรื่อยๆ เดี๋ยวผมปรับไฟแป๊บหนึ่ง โอเค กด1ทีนะครับ มันจะไล่กระพริบไปเรื่อยๆ แบบในคลิปที่ผมบอก เดี๋ยวเรามาปรับค่านะครับ เราจะให้มันยิงแก๊สออกมาก่อนไหมไม่ต้องยิงนะครับ แล้วก็ไฟเริ่มต้นเท่าไหร่ เราก็เริ่มต่ำๆก็ได้ครับ ไม่ต้องใช้ก็ได้ ให้มันไต่กระแสกี่วินาที ไม่ต้องไต่นะครับ เราจะเอาไฟสูงเลยเนี่ย IW เนี่ย สมมุติเราให้ไฟอยู่ที่100แอมป์นะครับผมปรับไป100แอมป์กดอีกทีนึงเป็น T down ให้มันไต่กระแสลงไหมไม่ให้ไต่นะครับ ให้เป็น0ไฟ กระแสสุดท้ายเท่าไหร่10ตรงนี้สำคัญนะครับ post gas เนี่ย T post เนี่ย เลี้ยงแก๊สนะครับ หลังจากที่เราปล่อยสวิตช์แล้วเนี่ย เพื่อรักษาแนวเชื่อมสุดท้ายนะ อันนี้ผมเลือก เป็น 5 วิแล้วกันถ้าเราไม่ได้ทำงานร้อนมากเราก็ให้แก๊สมันค้างอยู่ที่ 5 วิพออันนี้คือตั้งเสร็จแล้วนะครับ หลักๆก็คือปรับแค่ไฟเนี่ยตัว IW นะครับ เนี่ยแค่เนี้ยแค่ตัวไฟอย่างเดียวนะครับ เดี๋ยวเราไปลองเชื่อมดูนะครับ เดี๋ยวผมมาอธิบายเรื่องการวางหัวนะครับ การวางองศานะ โอเค สมมุติว่า เราจะตั้งหัวองศาไหนนะครับ มันส่งผลอะไร ดูนะ ผมจะตั้งเอียงๆนะครับ อันนี้ผมจะตั้งเอียงๆ เอียงมากๆ หมายถึง 45 องศานะครับ เดี๋ยวผมจะทำให้ดู อันนี้คือตั้งองศาโอเวอร์มากเลยนะครับ เอียงมากเลยนะ เดี๋ยวดูนะว่าแผลมันจะเป็นยังไงนะครับ อันนี้คือแผลที่เอียงมากนะครับ อันนี้คือแผลที่เอียงมาก สังเกตว่ามันจะเป็นวงรีนะครับ มันจะมีความรี ถ้าเกิดว่าเราตั้งองศา สัก ไม่ต้องเอียงมากนะครับ สมมุติว่า 90 แล้วเราเอียงมาหน่อยนึงมันจะเป็นยังไงลองดูนะครับ เราก็ทำการหดเข็มเข้าไปนะครับ อันนี้ก็คือ ไม่ต้องเอียงมาก วงมันจะเป็นวงกลม รอยเชื่อมจะเป็นวงกลม เห็นขอบดำๆที่รอยเชื่อมใช่ไหมครับ มันเป็น อากาศเข้ามาผสมกับความร้อนกับสแตนเลสมันทำปฏิกิริยากันนะครับ ถ้าเราไม่ได้อยาก ให้มันมีรอยดำให้เราไล่แก๊สออกมาก่อนครับทำแบบนี้ ให้เรา เอามือ กดไล่แก๊สออกมาก่อนทีนึงเปล่าๆเลยนะครับ แก๊สออกมาแล้วปุ๊บแล้วเราก็เชื่อมครับ มันจะขาว แบบนี้ครับ วงกลมและขาวนี่เป็นเทคนิค ถ้าเราอยากปรับเพานะครับ กดตัวนี้ค้าง มันจะเป็นไอตัวยึกยือเนี่ย เพาเนี่ยมันจะมีไฟสูงกับไฟต่ำเดี๋ยวมาดูว่าอันไหนไฟสูงอันไหนไฟต่ำ กดตัวนี้นะครับไล่ไปเรื่อยๆ ไฟสูงเนี่ยก็คือไฟปกติที่เราใช้กันนี่ IW 100นะครับไฟต่ำเนี่ย ก็คือ IB IB คือเบส สมมุติว่าเราให้ไฟต่ำเนี่ยมันอยู่ที่ 15 แอมป์ แล้วเราอยากให้ไฟสูงเนี่ยมันโผล่ออกมากี่เปอร์เซ็นต์ สมมุติว่าเราอยากให้มันโผล่ออกมา แค่ 20% แล้วไฟต่ำที่เหลือมันเป็น 80% มันจะวิ่งสลับกันนะครับ และให้มันถี่แค่ไหน สมมุติให้มันถี่อยู่ที่ 2 เมตรต่อวินาที ก็คือ2 เฮิรตซ์นะครับ มันก็จะยิงปับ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 เดี๋ยวไปดูว่ามันเป็นยังไง มันจะต้องกดค้างนะครับ เพาเนี่ยกดหัวเชื่อมค้างเลย อันนี้ก็คือยิงเพานะครับกดค้างสังเกตไหมครับว่าแผลมันจะใหญ่มากเพราะว่า มันเป็นการกดลาก ทีนี้ ผมรู้สึกว่า แผลมันใหญ่ไปแล้วก็มันอาจจะละลายเยอะเกินไป ผมก็จะไปปรับไฟนะครับ ให้ไฟสูงเนี่ยมันลดลงมา เหลือสักแค่60พอ ไฟต่ำเนี่ยอยู่ที่15อ่ะเอาแค่นี้ปรับแค่ตัวเดียวคือลดไฟตัวบน รอยมันก็จะเล็กลงนะครับแต่เมื่อเราเชื่อมไปเรื่อยๆเนี่ย รอยมันใหญ่ขึ้นเพราะว่า ความร้อนเนี่ยมันจะสะสมที่ชิ้นงานเยอะขึ้นเรื่อยๆนะครับ ทีนี้ ผมจะมาลองปรับ ความกระชับของ ตัว ไฟสูงให้มันเหลือแค่10ดูนะ อันนี้เป็นความกระชับนะครับเลือกให้ไฟสูงเนี่ย มีผลอยู่แค่ 10% 10% พอนะครับโอเคเดี๋ยวไปดูความแตกต่าง มันก็จะได้รอยที่เล็กลงนะครับเห็นไหมครับ ถ้าเราให้ไฟสูงเนี่ยมันมีผลน้อยๆ รอยมันก็จะเล็กลงแบบนี้ครับ ถ้าเป็นรอยแบบเนี้ยเราก็เอาไปสามารถเราสามารถเอาไปใช้งานได้แบบพวกเชื่อมท่ออะไรพวกนี้นะครับอันนี้ผมปรับ ความกระชับของเพาเนี่ย ให้มันอยู่แค่ 10% ตัวนี้นะครับ 10% ตัวนี้ไฟสูง แล้วก็ความกระชับอยู่ที่ 20% นะครับตัวนี้ไฟ 60 ไฟต่ำลงมาความกระชับอยู่ 20% เหมือนเดิมตัวนี้ไฟต่ำนะครับ 60 เหมือนกันแต่ความกระชับเนี่ยเหลือแค่ 10% รอยมันจะแคบลงนะครับเพราะว่าไอตัวไฟสูงเนี่ยมันปล่อยออกมาน้อยนะครับมันปล่อยออกมาแค่ 10% เอง ถ้าเราอยากได้ความถี่ของเพาเราก็เพิ่มเฮิร์ตนะครับ จิ้มไป ปรับเฮิร์ตขึ้นมา สมมุติผมเลือกเป็น 10 เฮิร์ตนะครับเดี๋ยวมาเทียบกับอันเดิม อันนี้ก็คือการยิงเพาถี่ขึ้นนะครับ ไฟเท่าเดิมเป๊ะทุกอย่างเลย พอเพาถี่ขึ้นเนี่ยมันทำให้ความร้อนสะสมน้อยลงนะครับ เห็นไหมครับว่าแนวเชื่อมมันจะแคบ แคบกว่าอันอื่นเยอะเลย อันนี้ก็คือวิธีการนะครับ เลือกใช้ว่าเราจะเปิดเพาแค่ไหน เราต้องการลดความร้อนที่ชิ้นงานเยอะขนาดไหน ส่วนใหญ่เขาจะใช้กันในงานที่บางมากๆนะครับ เพื่อลดการบิดตัวของชิ้นงาน เนี่ยมันจะได้แผลแคบๆแบบนี้นะครับ ดังนั้นหมายความว่าถ้าเราเปิดเพามาก รอยเชื่อมจะแคบ ถ้าเราเปิดเพา สูง รอยเชื่อมจะกว้างนะครับ และความกระชับก็ส่งผลต่อความกว้างของแนวเชื่อมด้วยเช่นกัน ลูกค้าจะต้องไปลองเล่นดูนะครับว่าเราอยากให้ มันมีผลเยอะ รอยเชื่อมกว้าง มีผลน้อย รอยเชื่อมแคบ หรือ เพาน้อย มันจะเห็นเกล็ดชัด แต่แนวเชื่อมมันจะกว้าง เพาเยอะ แนวเชื่อมแคบนะครับ ความร้อนน้อย อันนี้เราต้องไปลองฝึกใช้ดูนะครับ 2 ตัวบนเนี่ย เดี๋ยวใช้ไปเรื่อยๆ จะเข้าใจเองนะครับ หลักๆแล้วเพามันมีแค่ปรับไฟสูง ไฟต่ำ ความกระชับ ของเพาแล้วก็ ตัวความถี่นะครับ 1 2 3 4 4 ตัวนะครับ ไอ้พวก ยิงแก๊สออกมาก่อนไฟเริ่มต้นเนี้ยไม่ต้องไปสนใจนะครับ แล้วก็ downslope ก็คือตัวไฟสุดท้ายก็ไม่ต้องสนใจนะครับ เรามาสนใจแค่ post flow นะครับ T post นะครับ พออยากให้ แก๊สมันยิงออกมาตอนสุดท้ายนานแค่ไหนนะครับ เพื่อ รักษาแนวเชื่อมสุดท้ายนะครับ ไม่ให้มันเป็นหลุม อย่างเนี้ยมันเป็นหลุมนิดนึงนะครับ เพราะว่า เรา ใช้ไฟ 60 แล้วเราก็ปล่อยออกไปเลย มันจะเป็นหลุมนะครับ แต่มันเลี่ยงไม่ได้นะ เพราะว่าทำงานทั่วไปเนี่ยมันก็จะเป็นลักษณะประมาณนี้แหละครับ ยกเว้นว่าเราเชื่อมงานหนาๆลากยาวๆนะครับ ประเภทนี้นะครับ งานหนาๆลากยาวๆเนี่ย เราจะต้องเลี้ยงไฟไว้นิดนึงนะครับ เพื่อไม่ให้มันเป็นหลุมนะครับ แต่นี้ใช้มิกเชื่อมนะ โอเค เพาก็ประมาณนี้เนาะเดี๋ยว สงสัยอะไรเพิ่มเติมเดี๋ยวเรามาคุยกันนะครับ